อ่ะ สวัสดีครับ พบกับผมพีทลูกเขยป้าเล็ก วันนี้ผมจะมาสอนในการดูลูกเอียง ซึ่ง ในข้อมูลดังกล่าวที่ประกอบด้วยการลูกเอียงดูประกอบไปด้วย อ่ะ ไม้กอล์ฟ เส้นนี้เส้นเขียวๆเนี่ยตามเมาส์เนี่ยอ่ะดูนะ โอเค เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า จะไม่โม้ละอ่ะ ขอบอกนิดนึงว่าหลายๆคนถามว่าผมใช้โปรแกรมอะไรอัด คำตอบคือ โปรแกรมชักว่าวนั่นเองครับ หรือว่าโปรแกรม Flap Flap นี่คือไม่ใช่ว่าไอ้นั้นนะครับนั่นแหละมันก็ความหมายเหมือนกันนะที่เขาเรียก flap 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 มาเนี่ยแต่ว่านี่ ให้เราเลยชัดมากกว่า Flap <laughs> โอเคครับ เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าอ่ะ เราตีไปก่อนหนึ่งช็อต อ่ะเราไม่แน่ใจพอดีเครื่องกระตุกนะพอดีเครื่องมันช้า อ่ะตีไป ปิ้ง Pangya ย่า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  ที่เครื่องกระตุกเพราะอะไรอ่ะ อาจจะว่าเครื่องช้าหรือไม่ก็แบบ หลายๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยคลิปโป๊เยอะในเครื่องนะ <laughs> โอเคครับอันทีนี้เรามาถึงช็อตที่2เวลาตรงนี้ไม่ต้องมองนะอ่ะไม่ต้องมาสนใจมันทีนี้ผมจะสอนแค่ วิธีการดูง่ายๆนะโอเค อันดับแรกคือ หลายๆคนคงกด spin เป็นนะอ่ะ spin หน้าฟรูด กด control ค้างไว้แล้วก็ตามด้วย spin ฟรูดอ่ะโอเคเอาใหม่ เดี๋ยวแม่ก็ กดกับเมาส์ ตึก ตึก โดยไม่ต้องกด control ไว้กดกับเมาส์แต่กับเมาส์มันจะไม่นั้นกว่ากับนั้นจะชัวร์กว่านะครับอ่ะโอเค ทีนี้เราก็มาเข้าเรื่องกัน เราแนะนำว่ากด spin หลังดีกว่าเพื่อเราจะได้เห็นนี่ ขอ เอาใหม่เอาใหม่ อ่ะเห็นรอยหยักนี่ป่ะรอยหยักดำๆเนี่ยอ่ะมันมีหยักเดียว แต่ละระยะ มีข้อแนะนำก็คือว่า ยิ่งหยักมาก ยิ่งเอียงมากและยิ่งระยะไกล ความเอียงก็จะยิ่งมากยิ่งมากยิ่งมากอ่ะ เรามาดูกันจะสัมพันธ์กับแรงและระยะ ทีนี้วิธีของผมก็คืออ่ะหมุนหมุนหมุนอ่ะหมุนไปหมุนไปเอ้ยไม่ใช่ละเล่นละอ่ะมาเข้าเรื่องกันจริงๆละทีนี้โอเค วิธีการดูของผมก็คือ ไม่ใช่ดูตรงนี้แบบเพียวๆแล้วเรามองเป็นหนึ่งนะไม่ใช่นะหนึ่งหยักไม่ใช่หนึ่งหยักในเสมอไป มันสัมพันธ์กับระยะมันต้องโอ้ หลายๆอย่างโอเควิธีการของผมก็คือ ผมจะหมุนทางขวาทางซ้าย ซึ่งทางขวาจะได้ค่าออกมาหนึ่งค่าและหันไปอีกทางหนึ่งซึ่งจะมีค่าสมบูรณ์เท่ากับ เหมือนกันมันก็หาขวาพอได้ค่าหาขวาปุ๊บไปหาซ้ายต่อหาซ้ายได้เท่าไหร่ก็ไปหาค่าซ้ายและจากนั้นพอได้2ค่านี้แล้วเราจะเอามาลบกันอ่ะโอเคเราทำตามให้ดูนะ หมุน มีข้อแนะนำก็คือ รอยหยักต้องสมบูรณ์ คือเหมือนกับว่าต้องเท่ากันเท่ากันเท่ากันอะไรเงี้ย คือตรงนี้เท่าตรงนี้เท่า ว่าไป ทีนี้ผมก็จะหมุนมันเท่าทัน แบบนี้ แบบนี้ไม่เท่านะ แบบนี้อันนี้ด้านซ้ายเกิน ด้านขวานิดเดียว ถ้าจะให้เท่าต้องแบบนี้ ประมาณนี้ <coughs> ประมาณนี้ครับ จากนั้นก็ หลายๆคนเวลาหลายๆคนวัดค่าลูกเอียงเป็นนะ แต่ผมจะสอนแบบเบสิกเขาเข้าใจสำหรับผมนะ บางคนก็กด ใช้แถบตรงเนี้ย แถบข้างบนที่ติดตามเมาส์เนี่ย มาทาบตรงนี้ มาทาบ ซึ่งสังเกตดูว่าขอบบนของไอเนี่ย option เนี่ย จะตรงกับระยะหลุมปูด ทีนี้เราก็ ไม่ใช้แบบนี้เอาปิดไป เราจะไม่ใช้แบบนี้แล้วไหม กดแท็บ แล้วก็ใช้ขอบข้างบนของแท็บตรงเนี้ย นี่นี่นี่ปรูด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 เนี่ย เลื่อนลงมา ให้ตรงกับตรงนี้ ที่เมื่อกี้คือระยะหลุม นี่คือฝั่งขวานะ จากนั้นก็ไม้ให้เราลดระดับลงไปเรื่อยๆ จนให้หัวไม้ สุดกับ เนี่ย ให้มันตรงกับตรงเนี้ยอะไรกับหลุมเนี่ย ให้ตั้งฉากกันนะ เนี่ย มันจะเป็นแบบเนี้ย ตามเมาส์นะ ตืด แล้วก็ตืด ลงมาอย่างนี้ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้ เราหากันเลยทีนี้ มัน 180 มันไม่ถึง ก็แสดงว่าประมาณ 190 ให้ตั้งไว้เลย 190 ซึ่งเราก็มาพิมพ์ 190 หารด้วย ระยะหลุม ระยะไม้ วิธีการหาค่าเอียง ในฉบับแรกในขั้นตอนแรกคือเอาระยะไม้ตั้งที่เราตั้งฉากกันได้ หารกับระยะหลุมคือ 242 ซึ่งความสูงไม่เกี่ยวนะครับ เราแค่จะหาลูกเอียงเฉยๆ โอเค หนึ่งความสูงหารปุ๊บ ออกมาได้ ประมาณ 0.8 0.8 แต่ว่า เก็บไว้ก่อน 0.8 แต่ว่าเมื่อกี้ เดี๋ยว โอเค แต่ว่านี้มี2หยัก 1 กับ 2 ซ้ายขวา จากนั้นไม่ใช่ 0.8 อย่างเดียว แสดงว่าต้องเป็น 0.8 คูณกับ 2 จะเท่ากับ 1.6 นี่คือฝั่งขวา ค่าเอียงของฝั่งขวาคือ 1.6 ที่เอียงออกไปทางซ้าย ทีนี้เราก็มาหาทางซ้ายต่อเหมือนเมื่อกี้เลย หาแบบเมื่อกี้เลย ทำให้หยักสมบูรณ์ เราก็หากัน หมุนอย่างนี้หมุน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 ไม่เท่ากัน ประมาณตรงนี้นะ ใช่ไหม เห็นไหม จะเท่ากันแล้ว จากข้างบนจะเท่ากับข้างล่างแล้ว โอเค แล้วเราก็ทำแบบเดิมต่อ โดยการที่เอาขอบสกอร์บนเนี่ยทาบลงไปกับระยะหลุมปรูดตามเมาส์ตามเมาส์ตามเมาส์ แล้วก็เราก็ลดระดับไม้ลงมา ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ 140 พอดี ซึ่ง 140 นี้ก็ทำสูตรเหมือนเดิมครับ 140 หารกับ 242 ก็จะได้ออกประมาณ ประมาณ 0.6 เอ้ย 0.6 ไหมวะ ไม่ใช่ 0.6 ประมาณ 0.6 กว่าๆอะไรเนี่ยครับ ก็จะได้ค่าของฝั่งซ้าย ค่าของฝั่งซ้าย คงเข้าใจนะ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกแต่แรกคือ เมื่อเราหาฝั่งขวาได้กับฝั่งซ้ายได้ เอาค่ามากตั้ง ลบกับค่าที่น้อยกว่า เมื่อกี้ 1.6 ของฝั่งขวา เอาพิมพ์ไม่เข้าใจพิมพ์ ลบกับ 0.6 เมื่อกี้เห็นไหม ของฝั่งซ้าย ก็จะได้เท่ากับ 1 PB มีหน่วยเป็น PB นะครับ ขออภัยที่ไม่ได้บอกแต่แรก มีหน่วยเป็น 1 PB หรือว่า 1 เซลล์อะไรไอ้เหี้ยอะไรแหละ ผมไม่รู้นะ แล้วก็มาเราได้ค่าเอียงแล้วปุ๊บใช่ไหม ทีนี้เราก็มาคำนวณกัน ปกติมันจะต้องอะไรอย่างนี้ แต่ผมว่าผมหาอันนี้ก่อน มันจะรวดเร็วกว่า แล้วก็มาคำนวณทีหลัง แล้วก็เอามาบวกลบกันทีหลัง โอเค องศา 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 ให้ผมเดานะ ผมเดา 17 ไม่ใช่ 17 ดิ ประมาณ 17 17 ก็ลบกับ 90 ก็จะเหลือ 72 เอ้ย 73 ขออภัยครับ 73 ซึ่งมันเป็นค่า 97 0.97 คือ เอ้ย เดี๋ยวนะ พิมพ์ไม่ครบ คือ 07 คือค่า ไซน์ 73 นี่ผมสมมุตินะ ผมเดาๆเอานะ ค่า 73 คือ 0.93 เอ้ย 0.97 ขออภัยครับ เราปัดมาที่ 0.96 กว่าๆ ปัดขึ้นมา ทีนี้ก็ตามสูตรคิดปกติ หลายๆคนคงจะคิดค่าอย่างนี้เป็นนะ เอาก็ผมไม่อะไรมากแล้วนะ วิธีการคิดของผมคือ จุดทศนิยมเนี่ย จุด 97 อะไรเนี่ย ตัดจุดไปเลย ให้เราพิมพ์ 97 ไปเลยครับ แล้วก็คูณกับค่าพิน ค่า HVI อะไร ไอ HWI นั่นแหละ ผมขออภัยครับพูดผิด ก็จะได้ความสูงบวกลบกับสภาพพื้น สภาพพื้นนี่คือ 95 95 95 บวกลบกับลม ซึ่งสภาพพื้นถ้ามันต่ำไปต่ำไปลดไปทีละ5ทีละ5ให้แล้วบวกค่าพินไป 4 สมมติว่า 90% อย่างนี้ ก็ลบไปบวกไป 8 95 บวกไป 4 หรือว่า 85 บวกไป 12 อะไรอย่างเงี้ยครับ ว่าไป ทีนี้ก็มาดูว่า 42 46 46 246 246 แล้วมันต้องเอามาปรับกับความสูงอีกนะ ที่เราหานี่คือว่าเป็นระยะความสูงสมบูรณ์ 0.00 เมตร ไม่มีติดลบ ไม่มีติดบวกทั้งสิ้น นี่คือค่าของที่ พอเราหาได้ปุ๊บ เราก็ต้องนำมาลบกับค่าไอ้ elephant ไอ้ 7 11 อะไรนี่ ไอ้พวกที่ว่านั่นแหละ มันลบ เอ้ย เอาไม่ใช่มันลบ เอามาลบกันถูกแล้ว เพราะว่า จะบอกให้ก่อนคือทริคนี้คือแบบ ความสูงยิ่งสูงมากลูกกอล์ฟจะยิ่งตกเร็วขึ้นแสดงว่าช่องก็ต้องออกน้อยมากขึ้นแต่ถ้าความสูงต่ำกว่านี้ ลูกจะตกช้าแสดงว่าช่องที่ออกไปคือต้องออกมาก หวังว่าคงเข้าใจนะ โอเค ทีนี้เราก็มานั่งกันผมสมมุตินะ42บวก4 46 46ลมไม่เปลี่ยนไม่แปรผันอะไรกันปุ๊บ46ก็จะให้ค่านั้นมาเป็น4 4 464แล้วกันทีนี้ก็คูณเลขปกติ ผมจะคูณให้ดูเลยนะครับ โอเค โอเคเมื่อได้แบบนี้ปุ๊บอันนี้คือคูณกันแล้วแล้วก็บวกกันไปเลย นี่คือค่า ที่ได้เอ้ย ไม่ใช่ครับขออภัยครับ ขออภัยเดี๋ยว มั่ว <laughs> คิดใหม่ โอเค โอเคแล้วก็บวกกัน8อย่าสับสนนั่นตรงนี้นะ โอเค มันก็จะได้ 42008 นี่คือค่าของลม1ลม1สมบูรณ์หรือว่าที่เราหาทั้งหมดที่เราบวกลบกับความสูงอะไรเรียบร้อยเสร็จสับปุ๊บ เราก็มานับว่า ทศนิยมดีตำแหน่งจาก 4.64 ซึ่งเราตัดจุดไป2ตำแหน่งบวกกับ 0.97 ซึ่ง 0.97 มี2ตำแหน่ง2บวก2เป็น4ก็นับไป1 2 3 4 จึ๊กก็จะได้ค่าของลม1ออกมาก็เป็น 4.2008 หรือ 4.2 4.2 เอาง่ายๆแล้วกัน ทีนี้พอ 4.2 ปุ๊บ ที่สำคัญคือลมคือ 2 ก็คูณเข้าไป เพียวๆเลย ก็คูณ เข้าไปเพียวๆ ก็จะได้ 4.2 คูณกับ 2 เท่ากับ 8.4 นะครับ 8.4 ก็คือค่าที่เราคำนวณได้เมื่อกี้ 8.4 เอ๊ะ อย่าลืมลบกับที่เราหาค่าเอียงได้เมื่อกี้คือ 1.6 ลบกับ 0.6 เท่ากับ 8.4 ลบ 1.0 เท่ากับ 7.4 เดี๋ยวผมอธิบายใหม่นะ 8.4 นี่คือ ที่เราค่าคิดช่องคิดอะไรโดยไม่เกี่ยวกับลูกเอียงทั้งสิ้น ลบกับ นี่คือ ลมไปทางขวาส่วนเอียงไปทางซ้ายถ้าไปทางตรงข้ามกันแสดงว่าเราต้องเอามาหักล้างกันแต่ถ้าไปทางเดียวกันลมไปขวาเอียงไปขวาแสดงว่า ต้องติดบวกซึ่งช่องจะมากขึ้น ทีนี้ก็ลบกับในวงเล็บคือที่เราหาค่าเอียงจากฝั่งขวาก็คือ 1.6 และกับฝั่งซ้ายคือ 0.6 ก็จะได้ออกมา 1.0 และลบกันทีนี้ ก็จะได้ 7.4 นี่คือ ช่องที่คำนวณครับ กะไปเลย อ่ะวิธีคำนวณช่องอธิบายสั้นๆคือ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 แต่ดูที่ลมไปทางไหนลมไปทางขวาต้องออกช่องไปทางซ้ายครับ วิธีคำนวณคือกดไปเลย5ทีละ5ทีละ5ปริก เมื่อกี้7จุดเท่าไหร่นะ7.4 ใช่ไหมเมื่อกี้ลบกับ5 7.4 ลบกับ5ก็เหลือ 2.4 1 2 ก็ 2.4 ก็ประมาณนี้ครับ อ่ะ ทีนี้เรามาตีกัน โอเค ก็มาตีกันอ่ะ ค่า แรงเหรอแรงคิดยังไงเหรอ ก็คือเอาง่ายๆคือถ้าใครมีตารางเนี่ยก็มันจะจำง่ายอยู่แล้วนะ ก็คือประมาณว่า ระยะที่เราว่าได้246เมื่อกี้ซึ่งเราก็ไปดูว่า246ในตารางนั้นมันมีแรงปกติเท่าไหร่ ในความสูง0 0 0อะไรอย่างเงี้ยครับ สมมติว่า246ใช่ไหม แรงสัก277อย่างเงี้ย277อ่ะ 266.9ว่าไป 276.9 บวกกับ ความสูงอย่างเดียว คงเข้าใจนะ ความสูงคือ 1.17 บวกเป็น1เพียวๆเลย แล้วก็ขยับมา1ช่องตึ๊ก จะได้เป็น 277.7 เหลือ 2.8 L 2.8 2.8 left คือ2ฝั่งซ้ายทีนี้เราก็มาตีกัน ปุ๊บ ทีนี้ก็จะอยู่กับประสบการณ์แล้วล่ะครับ โอเค แล้วก็จะได้ บรอง เห็นไหมครับเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม สำหรับวันนี้ ทิกต่อไปจะเป็นอย่างไรขอบคุณครับที่ติดตามชมครับผมครับ